เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม อยู่กับผม Nenine นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.17 นะครับผมอยู่ใน EP ที่ 9 แล้วนะครับ แล้วผมก็เจอลาวาแล้วนะครับ ที่ไหนเนี่ยถ้ำไหนวะ เฮ้ยถ้ำที่ผมเหมือนผมเคยมานะ เออช่างมาแล้วกันนะ ก็ผมจะมาขุด เขาเรียกว่าอะไรสคริปต์ไม้นี่ไง หาเพชรนะครับผมใช่นะครับ เอาละผมจะเดินไปที่อื่นก่อน เพราะรู้สึกว่าแถวนี้มันจะเป็นถ้ำซ้ำนะที่ผมเคยมาแล้วเฮ้ยทำไมถ้ำมันคุ้นมากนะมันเหมือนเคยมานะ เคยมาแหละเพราะมีท็อตของผมอยู่ผมเล่นอยู่คนเดียวนะไม่ได้เล่นคนอื่นโอเคผมก็จะขุดหาเพชรนะครับ หวังว่าจะเจอเพชรนะเพราะว่าตอนนี้ขุดมาได้ขุดถ้าหลังจากเดี๋ยวเริ่มอธิบายนะครับว่าตอนต้นคลิปหรือ intro นี่แหละนะครับผมซึ่งผมก็ได้เจอเพชรเป็นทั้งหมด7ก้อนแล้วนะครับรวมจากของเก่าที่เหลืออยู่ก็เป็น4ก้อนนะครับ ซึ่งจริงๆเพชรมีทั้งหมดรวมแล้ว21ก้อนแต่ผมเอาไปทำไอ้นี่นะครับ เอาทำชุดเกราะนะครับก็คือชุดเกราะไดมอนด์เป็นเกราะตัวนะครับเกราะอกนะครับผมก็ผมกำลังตามหาส่วนเพชรส่วนอื่นๆของชุดเกราะอยู่นะหมายถึงว่าหาเพชรอะแล้วก็เอาทำชุดเกราะอะไรอย่างนี้นะครับอธิบายไม่ถูกจริงผมพูดปกติเหมือนคนอื่นก็ได้นะไม่ได้ต้องพูดอะไรแบบนี้เลยอะไรผมวะเนี่ยโอเคช่างมันเถอะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันมีอะไรวะมันคืออะไร gravel จำนวนมากเลยผมเกลียด gravel สุดๆ gravel มันจะเยอะได้ขนาดนี้วะเนี่ยดูสิโอเคหาเพชรต่อนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอเพชรแล้วกันนะครับผมเอาล่ะผมก็หาเพชรไม่เจอนะพอดี pickaxe มันแตกแล้วนะครับผมต้องกลับไป craft มันใหม่เอาล่ะขออธิบายว่านอกเกมนี่ผมก็ได้ไปสำรวจ map นี้มากขึ้นนะผมก็เจอหมู่บ้าน NPC อีกที่หนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากแต่ก็ไม่มี blacksmith นะครับผมไม่มี ผมขอไปนอนก่อนแล้วกันนะ แล้วผมก็เจอ librarian คนหนึ่งนะครับ มีในหมู่บ้านนั้นมี librarian อยู่คนเดียวนะ ก็ librarian คนนั้นเขาขายอะไรอะไรสักอย่างที่มันจะดีมากๆกับผมในอนาคตมากๆนะครับ ไม่ต้องอนาคตหรอกตอนนี้เลย ผมขอ spoil บอกไว้เลยว่ามันคืออะไรไหม มันคือ Enchant Fortune นะครับผม แถมเป็น Fortune 3ซะด้วย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูคราวหลังแล้วกันนะยังไม่ตอนนี้ แล้วก็ผมไม่ได้โกงนะเสกมาอะไรเงี้ยเปล่านะครับผมเปล่า ผมบริสุทธิ์นะครับทุกคน เอาละเดี๋ยวจัดการซอมบี้ก่อน เฮ้ยมี creeper ด้วยว่ะ โอ้ย ยิงไอ้เขียวนี่ นั่นแหละครับผมตามที่ได้ยินมาเมื่อกี้ก็คือมันเป็น fortune ที่หายากสุดๆเลย แล้วผมก็ได้มันมา แต่ยังไม่ได้แลกนะฆ่ามันฆ่าเอาแบบ หมายถึงว่าผมถ้าผมจะซื้อหนังสือ fortune ได้นี่มันโคตรแพงเลย ต้องใช้ emerald ถึง43อัน แล้วก็สมุด1เล่ม สมุดไม่เท่าไหร่หรอก แต่ emerald ดิ หนักเลยนะ หนักเลยนะ emerald เนี่ย นั่นแหละนะครับ ก็ผมก็ลืม craft pickaxe แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันในถ้ำแล้วกันนะไปเจอกันในถ้ำอะ เจอกันเหมืองเนี่ย โอเคที่ผมขุดเนี่ย โอเค ตัดไปกันเลยครับผม เอาละผมก็ craft pickaxe เสร็จแล้วนะครับผม ซึ่งขออธิบายการทำงานของ Fortune ก่อนกันนะ เผื่อใครที่ไม่รู้เกี่ยวกับ Enchant Fortune นะครับผม เอาละ Fortune นี่ก็จะมี ความสามารถในการเพิ่มพวก สมมติแร่พวกเราแร่ที่เราขุดเนี่ย สมมติว่าถ่านนะ ปกติเราใช้ pickaxe ทั่วไปที่ไม่ได้ enchant ด้วย Fortune เนี่ย มันก็จะขุดได้แค่อันเดียว อย่างเช่น ผมขออธิบายว่ามีอยู่ 3-4 อย่างมั้ง เดี๋ยวผมขอนับดูก่อนนะ มีถ่าน lapis redstone เพชร น่า4อย่างนี้มั้ง ไม่แน่ใจนะ ใครรู้เยอะ ใครรู้ว่ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไอ้4อย่างนี้ก็ เวลาเราขุดมันนะครับผม ถ้า เรามี fortune นะครับผม มันจะเพิ่มอัตราการคูณด้วย คูณถึงว่าผมขุด ปกติเวลาขุดเนี่ย ผมอยากจะได้แค่1อย่าง อาจจะได้ 2-3 อย่างก็ได้ ก็สมมติว่าผมเอา fortune ไปขุดกับ ถ่านเนี่ย ผมอาจจะได้จาก1เป็น2ก็ได้ หรือบางทีอาจจะได้ 3-4 ก้อนเลย ถ้าเป็น fortune ที่ขั้นสูงๆ ขั้นสูงสุดอยู่ขั้นที่3นะครับผม มันอยู่ขั้นที่3นี่ถ่านไปแล้ว โอเคถ่านนะครับ ก็ อย่างที่ได้ยินแล้ว ถ้ายิ่ง fortune น้อยๆก็ มันก็จะมีโอกาส drop มันจะมีโอกาสคูณจำนวนพวกนี้ น้อยลง แต่ก็ยังมีโอกาสมากกว่าที่ไม่มี enchant นะครับ ซึ่งผมก็เจอเพชรอีกแล้วนะครับ โอ้โห ดีใจมาก เฮ้ย ผมว่าขุดแบบนี้ก็ work นะครับ ผมเจอเพชรง่ายกว่า ลงถ้ำนะ แถมไม่ต้องเสี่ยงอันตรายอะไรด้วย ยกเว้นลาวานะ เอาละผมจะขุดทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะ แล้วผมก็จะเอา ตอนนี้ผม craft pickaxe diamond ไว้แล้ว แล้วผมก็เตรียมที่จะเอา emerald เนี่ยไปแลกหนังสือกับ NPC เอ้ยแลกหนังสือ Enchant Fortune กับ NPC นะครับ โอ้ยไอ้แจ้งเตือนอีกแล้วเออช่างมันนะครับ เดี๋ยวผมขอปักนี่ก่อน ผมจะได้ไปต่อนะ เป็นมัน ขอขุดหน่อยนะ โอเค จะได้รู้ว่าไปทางต่อนะครับ คือผมขุดแบบเนี้ย ผมไม่รู้แบบว่าเพชรในเวอร์ชันนี้มันอยู่ระดับไหนลบอะไรนะ แต่ก็ต้องศึกษาไปเอาเองนะครับ เพราะว่ามันผมดูพิกัดไม่เป็นนะ มันในนี้มันไม่น่าจะมีที่บอกพิกัดหรอก แต่รู้สึกว่าในนี้น่าจะมีเพชรอยู่4ก้อนนะครับผม เอาละก็ไม่งข้อความเยอะชิบหายเลย โอเคขออภัยสำหรับความหยาบด้วยนะครับผม เอาละมีเพชรอยู่4ก้อน ผมจะเก็บไว้นะ ทิ้งไปก่อน ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ Fortune 3นี่แหละขุดมันนะครับ หลังจากที่สมมติว่าไม่ได้สมมติหรอก ผมจะพูดสมมติเพื่ออะไรวะ โอเค คือถ้าสมมติว่าผมจะขุดไปเรื่อยๆจนกว่า pickaxe น่าจะแตกนะครับผม ถ้าแตกผมก็จะหยุด แล้วก็เราจะกลับไปกันที่ เราจะกลับไปกันที่ไหนดีเพราะแค่ผมต้องกลับไปทำเอาพวกข้าวไปแลก NPC เพื่อเอา Emerald มาซื้อพวกสมุด enchant จาก librarian คนนั้นนะ เพราะว่าผมต้องการไอ้นี่มากๆเลย Fortune มากๆ ถ้าผมเอาไป enchant กับ pickaxe diamond นี่มันเป็นอะไรที่ดีมาก ผมไม่รู้นะว่า Silk Touch กับ Fortune มันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า แต่ผมความรู้สึกผมเหมือนมันจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะ แต่นี้มีลาวาอีกแล้วที่ไหนวะเนี่ย โอเค ช่างมันนะครับ เราก็อุดบล็อกทิ้งไป เพราะว่าเราอย่าไปยุ่งนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเรายุ่งเราตกแน่นอน โอเค ช่างมันช่างมันนะครับอย่าสนใจ โอเค ก็เดี๋ยวถ้า pickaxe แตกแล้วค่อยไปเจอกันตรงนั้นแล้วกันนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม let's go ผมก็ขุดมันได้ประมาณนี้นะครับผมจน pickaxe อันเมื่อกี้แตกแล้ว ก็มาเจออะไรนะผม รู้สึกว่าจะได้เสียงคริสตัลด้วย ผมน่าจะอยู่ในตรงหินเนี่ยมันน่าเป็นหินของคริสตัลนะมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเค แล้วเรากลับกันก่อนแล้วกันนะ ซึ่งทิ้งกองเพชรตรงนี้ไว้ก่อน ไหนว่าอยู่ไหน โอเค เดี๋ยวเดินไปผมขุดไปไกลมากกว่า pickaxe มันจะแตกนะ นี่ไหมไม่ใช่ โอเค นี่ครับอยู่นี่ pickaxe ของเรา ปักถอดไปหน่อยกันนะกันซอมบี้เกิด โอเค ซึ่งดีใจมากที่มี pickaxe เอ้ยไม่ใช่ pickaxe เอ้ยที่มีเพชรนะครับผม ที่ได้เพชรมาแล้วนี่ก็ดีเลย พอเราชุดเกราะครบเซตแล้วนี่ผมก็จะไปเล่น part หลังๆนี่ผมอาจจะไปลงที่หมู่บ้านเยอะๆนะ จะเรื่องของบ้านเราเนี่ย แบบว่าการอัปเกรดบ้านเราเนี่ย ผมอาจจะลดถอยมันไปเลย โอ้รีบวิ่งดีกว่านะครับ โอ้ไปละ โอเคผมลองขุดลงไปข้างล่างแล้วล่ะมันมีแต่ bedrock นะผมก็คือขุดไป5-6บล็อกอะมันก็มี bedrock ละ ผมก็เลยต่อขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ขุด แบบอย่างที่เห็นนะครับผม จนเสร็จ เอาละแล้วผมขุดจนเกือบจะเช้าแล้วซะด้วยใช่ไหม ใช่ปะวะอ๋อเพิ่งจะมืดโอ้ยรีบดีกว่า ไปนอนก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะมืด โอเคนอนดีกว่านะครับ เอาละก็ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปทำ อะไรดีวะอ๋อใช่ใช่ emerald นะครับผมโอเคเราจะต้องไปจัดการเรื่อง emerald ก่อนผมขอเอาพวกของนี้เก็บก่อนนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งผมเก็บอาหารไปตรงนี้นี่ผมจะใช้มันผมจะกินมันฝรั่งซะส่วนใหญ่นะ ส่วนขนมปังเนี่ย เอาไว้สำหรับผมจะเอาไปขยายพันธุ์กับพวก villager ว่าพวก villager เนี่ยมันชอบกินขนมปังกัน กินขนมปังกันเป็นอาหารนะครับผมแต่ผมเนี่ยกินมันฝรั่งบดมันฝรั่งต้มมันเป็นอาหาร โอเค เดี๋ยว ผมขอเฮ้ยโทษ กดผิด ไม่ใช่หรอกผมเอามือไปบังลำโพงไงแล้วเสียงมันจะแตกไง อาจจะฟังกันแบบรำคาญไงเสียงแบบนี้ แมวผมยังไม่เลิกอ้อนผมสักทีเลย โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะรอให้มันสุกก่อนแล้วกันนะครับผม เอาละเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเก็บไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปมันยังวะอ๋อกลางวันอยู่ โอเคเราจะนั่งรถโดยสารรถโดยสารผมไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะซัมบี้ขโมยไปแล้วไปกันเลย ผมต่อทางรถไฟแค่ตรงที่เดิมนะตรงนู้นนะ นี่นะตรงนี้นะครับผม เนี่ยใช่ที่เดิม ผมไม่ต่อไปถึงหมู่บ้านผมไม่ต่อไปถึงหมู่บ้านนู้นหรอกมันค่อนข้างจะไกล แต่ก็ถ้าเดินไปแป๊บๆก็ถึงแล้วล่ะ โอเค เอ้ารางรถไฟอยู่นี่นี่หว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งไปใจเย็นๆ ตอนนี้เอาเป็นรถไฟฉุกเฉินแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปที่หมู่บ้านกันนั้นเอ้ยหมู่บ้านอันใหม่เราดีกว่านะครับผม โอเคหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไร นะครับผม ผมก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม ซึ่ง น่าจะไปทางไปหมู่บ้านโอเคผมเจอหินที่ผมปักถอดไว้ละ ผมจะปักสัญลักษณ์ไว้นะว่าต้องมาทางนี้ถึงจะเจอหมู่บ้าน โอเคเจอทุ่งดอกไม้แดงแล้วมันเป็นทุ่งดอกกุหลาบแล้วมั้ง ใช่ โอเคมีหินโอเคนี่ไงหินที่ผมพูดถึง ผมปักไว้นะครับตามทางไปเรื่อยๆนี่ แล้วก็จะเจอพวกผม ไม่รู้มันเป็นสัญชาตญาณของผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมตั้งเงกกับตรงนั้นนะเพราะว่ามันโล่งๆแปลกๆมันตรงนั้นมันโล่งแปลกๆนะครับผมใช่ผมก็เลยเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เจอ หลังคาบ้านนู้นแล้วก็ แล้วก็เห็นชัดว่ามันเป็นหมู่บ้านนะครับ ก็ตามนี้ โอเค เราจะรีบไปกันเลยดีกว่า งั้นเราไปโผล่กันที่หน้าหมู่บ้านแล้วกันนะครับผม ผมได้เดินมาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับผม ไหนดูซิว่ามีวิลเลเจอร์ขายหนังสือคนไหน มันน่าจะอยู่ในนี้มั้ง เอาละลุงเขาน่าจะอยู่ในนี้ใช่ลุงเขาอยู่ในนี้ไหม ไม่ใช่เว้ยนี่มันชั้นนี่มันแท่นโพเดียม แล้วลุงเขาไปไหนวะ เดี๋ยวโอ้ย โอเค เดี๋ยวผมต้องตามหาลุงก่อน เขาจะเดินเล่นนี่ไงเจอละ นี่นะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมพูดถึง นี่คือลุงคนนี้นะครับ เอาละสวัสดีครับลุง นี่ดูนี่นะ 1 2 3 Fortune 3แบบผมเห็นแต่ผมอึ้งเลย ปากค้างเลยตอนนั้นอะ แบบโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็น Fortune 3ได้นะ เพราะว่า มันหายากอะเหมือน1 ในล้านแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ไม่รู้นะว่ามันความยากขนาดไหน แต่ไม่รู้แหละ ผมมาขายกระดาษนะครับ เพื่อจะเอา emerald ใช่ ก็ต้องการหนังสือ1เล่มด้วย เอาละเก็บไว้เผื่อเขาต้องการนะ ผมก็ต้องนอนก่อนแล้วกันเพราะมันมืดแล้ว เอาละผมก็ ตื่นแล้วนะครับผม เอาละเรามาหาลุงคนนั้นกันดีกว่า ถ้าสมมติว่าผมยื่นกระดาษนี้เขาจะถือ emerald ให้ผมนะครับ เพราะว่า เหมือนเขาต้องการซื้อกระดาษจากผมอะไรประมาณนี้ แต่คนนั้นจะรู้ละใครที่ไม่รู้ก็จำไว้ด้วยนะกันนะครับผม เฮ้ยลุงสวัสดีครับ นี่ไงเขาถือ emerald ละนี่เขาอยากซื้อครับ เราแค่ต้องแลก ให้เขาเวล40โอเคเขาเวล2แล้วนะครับ เราก็ต้องซื้อของ เอาหนังสือมาขายเขาจะได้ emerald 1อัน คุ้มไหมเหรอ ก็คุ้มอยู่นะ แต่ไม่นะครับ ผมต้องการ emerald หมดแล้วเหรอ หมดไปจังวะ โอเคราคาอีกต้องเท่าไหร่วะ 1 5ใช่ป่าวะ ผมมี emerald 25ใช่ไหม แล้วมันราคา42ก็17เหลือ17อันเองอะ มีใครสนใจแบบ ขายของกันไหมครับผมแบบ เพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยมันว่างงานกันทุกคนเลย มีอยู่3คนที่มีงานทำนะครับ ก็คือพวก farmer 2แล้วก็ librarian 1คน ใช่ไหมลุง ใช่ไหมครับนะ โอ้ อันนี้ enchant อะไรวะเนี่ยถ้าผมเวล3ผมถึงจะปลดล็อก ว่าแต่2อันเองเหรอ เอางี้ดีกว่านะ ผมควรจะทำฟาร์มกระดาษเยอะๆเลย ทำแบบให้มันโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย แล้วเราก็จะมีกระดาษจำนวนมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอาชีพอื่นเนี่ยเขาใช้เขาขายกระดาษเขาจะเอากระดาษหรือเปล่า เพราะว่า มันน่าจะเป็นแค่ librarian คนเดียวนะมั้งที่แบบใช้กระดาษนะครับ เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับหนังสือคนเดียวเนี่ยคนอื่นมันทำเกี่ยวกับหนังบ้างเนื้อบ้าง เรื่องอาวุธอะไรอย่างนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันไงครับ บางคนก็ทำเกี่ยวกับข้าวเสบียงอาหารของหมู่บ้าน แต่ก็รู้ไปหมดแล้วล่ะ เอาล่ะขอกลับก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปกันที่บ้านแล้วกัน ซึ่ง Fortune 3เนี่ยผมว่า part หน้านี่แหละครับผม เราจะได้ชุดเกราะเพชรแบบเต็มตัวแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาโชว์แค่การขุดเหมืองหาเหมืองสไตล์ของผมนะครับ ก็คือมันเอาจริงแล้วมันก็เหมือนการก๊อปคนอื่นเขาแหละจริงๆมันเป็นแบบการขุดเหมืองแบบเนี้ยมันก็เป็นประเพณีที่เขาแบบทำกันมาแบบหลายสิบปีแล้วมั้งเออ ใช่นะครับ ก็เอางี้ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะที่จะปิดคลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาเพชรเยอะๆนะครับผมใช่ครับผมขอแค่มีกำลังใจ ขอแค่มีกำลังใจผมก็ดีใจแล้วนะครับผมใช่นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแหละอยากให้รู้ว่ายังอยู่กันนะครับผม ซึ่งก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็เปิดเทอมแล้วนะครับ อาจจะลงคลิปช่วง1 ทุ่ม 2 ทุ่มหน่อยนะครับผมอาจจะดึกหน่อย แต่ก็ลงนะครับผมอาจจะลง2-3 วันครั้งหนึ่งนะเพราะว่าวันพรุ่งนี้มันก็เปิดเทอมแล้ว แล้วเปิดเทอมแล้วผมก็ไม่อยากจะค่อยไปเรียนเท่าไหร่เพราะว่าอยู่บ้านหลายเดือนแล้ว แต่ก็ต้องไปเรียนนะครับผม เอาล่ะก็ อย่าลืมนะผมกด Subscribe กันด้วยเลยนะครับผมกดไลค์ด้วยนะครับผมให้ถึง500 Subscribe เลย เพราะถ้าถึง500 Subscribe เมื่อไหร่แล้วก็ผมจะทำ Q&A นะครับผมถามมาได้กันเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ให้ทำนะ ยังไม่ทำใช่อย่าเพิ่งถามมาอย่าเพิ่งถามมา ใครถามผมไม่ตอบหรอกแห่นะครับ เอาล่ะก็ไม่มีแล้วนะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็อาจจะพูดผิดๆถูกๆหน่อยนะลิ้นพันมากตอนนี้ ไม่รู้ดิมันพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าผมเปิดแอร์นะแล้วมันผมแพ้อากาศด้วย มันก็เลยหายใจไม่ค่อยจะออก ก็เอาเป็นว่าขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันอีก2-3 วันข้างหน้าแล้วกันนะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ